สวัสดีค่ะ FC ทุกท่าน เช้านี้วันเช้าวันที่16เช้าน้ำมือเช้าวันที่16เด้อพี่น้องออกมือนี้ละหวยนั่นนะ ออกมือนี้เลขรัฐบาลไทยเนาะพี่น้องเนาะมือนี้วันพฤหัสบดีเด้อ จ้ะนั่งได้ตัวเลขอันด่วนมาจากแม่สมุทรปราการนะฝ้าวเขียนกันจ้ะ16 กุมภาพันธ์พศ ก็จะเป็นมือเดือนมัน เอาเก็สิมรณะบานี้ แม่สมุทรปราการ เพิ่นว่าสมุทรปราการเขียนผิดแบบนี้บ่แม่สมุทรปราการจังซี่บ่จ้า เอาประการเพิ่นว่า เฮ้ยเขียนผิดเขียนถูก การจังซี่บ่ฮือ มันฟ้าวเขียนผิดบ่เป็นหยังคอยเลขถูกเนาะพี่น้องก็สิเขียนใหม่อีกเดี๋ยวสิเสียเวลาไปอีกละ มันจะเศร้าเนาะ แม่เราส่งมาให้เมื่อกี้นี่ค่ะเลขด่วนเพิ่น เลขด่วน 079 970เพิ่นฟันธงให้เลยเด้อพี่น้อง เพิ่นฟันธงให้เลยเด้อนี่ได้อเลขแม่สมุทรปราการ สองตัว ใบเดียวหางเดียว จ้ะ บน บนเนาะนี่เนาะ สองตัวบน 79 70ค่ะ เพิ่นเขียนกลับให้พร้อมเด้อพี่น้องถ้าเพิ่นเขียนกลับให้พร้อมเขาก็กลับตามเพิ่นนี่นะเอา จ้ะ ล่าง ล่าง โอ้ยเป็นหวัดพี่น้องเอ้ยทั้งเป็นหวัดทั้งเป็นไข้ เอาเป็นลงไป มันว่าเป็นจังไดพี่น้อง อากาศหนาวหนาวบัดนี้มื้อรุ่นมาฮ้อนปัน โอ้ยฮ้อนปะปัน ฮ้อนจนแสบโตหมด เมื่อวานนี่ฝนตกบางน้อยบางใหญ่อีกโอ้ย เป็นแนวนั้น มื้อเดียวสามฤดูพุ่นแม่ ไปไข่เลยนั่นก็ได้ฝนตกกับเมื่อวานนี่ ไปออกรายการแล้วก็กลับนั่งเครื่องกลับไปฝนตก แต่ก่อนที่เครื่องสิออกเนาะอ่ะ เห็นแล้วพี่น้องล่างเพิ่นให้มา 3412 74ค่ะ เห็นแล้วพี่น้องเพิ่นให้มานี่เพิ่นส่งด่วนมาเมื่อกี้นี่ล่ะจ้ะ ซื้อก็ซื้อเด้อได้ตังค์เป็นมานะ ค่ะพี่น้อง นี่ของแม่สมุทรปราการเนาะพี่น้องโอ้ยตกใจหมด
คิดไม่ออกเดี๋ยวตอบ
โอ้ยตกใจหมด <laughs> ค่ะ เลขแม่สมุทรปราการค่ะ เมื่อกี้นี่นั่งเขียนอยู่แล้วนี่คือเลข ปู่ฤาษีค่ะพี่น้อง ปู่ฤาษีเด้อพี่น้องเด้อวันนี้เด้อนี่นักเขียนให้แล้วนี่ก็แม่สมุทรปราการค่ะเพิ่นวงกลมให้จ้า วงกลมให้วงกลมให้ เป็นวงกลมให้ตัวนี้จ้ะ ค่ะ เอา เป็นวงกลมให้ตามนั่น โอ้ยเป็นหวัดไปเลยตัว วันนี้ปู่ฤาษีค่ะวันนี้ ปู่ฤาษีเพิ่นให้มาเมื่อวานนี่แหละแต่นั่งไปไข่แห้ง เฮ็ดคลิปลงบ่ได้แต่บ่มีเสียงทั้งเป็นไอ เพิ่นตาให้โค้งสุดท้ายก็สุดท้ายคักแล้ว โค้งสุดท้ายปู่ฤาษีให้มาแล้ว16 กุมภาพันธ์ โค้งสุดท้ายวันนี้เลขปู่ฤาษีฟันธงให้เลย16 กุมภาพันธ์ ซื้อเอาเด้อพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ล่ะผู้ใดก็ต้องได้เฮละมื้อนี้เนาะ อันนี้เลขแม่สมุทรปราการค่ะ ปู่ฤาษี 16 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2023 นะคะ ปู่ฤาษีบน 3 ตัวบน 650 126 ตัวกัน 19 84 87 54 ชุดบนล่าง 59 53 63 64 54 69 89 83 84 14 เพิ่นให้เลข3ตัวมานำ650 126 เลขผีบอก34ฟันธง ให้พี่น้อง ตรงกันกับเลขแม่สมุทรปราการเลยจ้ะ34ซื้อเอาเด้อจ้ะพี่น้องที่เพิ่นให้มาแล้วเด้อนี่เด้อปู่ฤาษีจ้ะ แคปหน้าจอหาซื้อเอาเลยค่ะมักตัวใดก็ได้ หาซื้อเอาเลย อันนี้เลข โอ้ตอนนี้ลงให้ไปเนาะอันนี้เนาะ ปู่องค์ ปู่องค์อาญาดอกไม้นี่ อันนั้นนั่งใดมาทีหลังอันนี้ เอา ลงให้เลยจ้ะ ปู่องค์อาจย่าดอกไม้จ้ะพี่น้อง โค้งสุดท้ายแล้ว ใส่ไปเลยจ้ะ กำลังคัดออกแล้วพี่น้องคัดออกว่าอันใดเขาลงไปแล้ว นี่ก็มีหลายหมองหลาย ที่เนาะพี่น้องเนาะหลายสำนัก หลายสำนักก็หลายความคิดหลายสูตรหลาย อันนั้นนี่แล้วล่ะพี่น้องเฮ็ดจั่งใด มีอันใดอีกบ่นี่ มีดอกมั้ง เอาส่ำนี้แล้วเนาะบ่มีอีกแล้ววันนี้เพราะว่าไอ้ หมู่นั้นลงให้หมดแล้วเนาะพี่น้องเนาะโอ้ยังเลขของอันเดี๋ยวถ้าเบิ่งคลิปต่อจากนี้เป็นคลิปอันเลขปู่ย่าสวนธรรมเด้อพี่น้อง เลขปู่ย่าสวนธรรม ละขอทุกท่านโชคดีมื้อนี้ขอให้รวยๆถูกหวยกันทุกคนเด้อพี่น้องเด้อ ขอให้รวยๆถูกหวยทุกคนค่ะ เลขปู่ฤาษีก็ได้แล้ว เนาะนี่เนาะแคปเอาไปจ่ายแคปเอายัง แล้วก็เลขอัน เลข แม่สมุทรปราการเลขด่วนเพิ่นเด้อพี่น้อง แคปเอาไปจ้ะ